Let's welcome องครักษ์ Library เอส ดับเบิลยู ห้องสมุดองครักษ์ แบ่งการให้บริการตามรูปแบบและกลุ่มสาขาวิชา โดยครอบคลุมทรัพยากรสารสนเทศทุกประเภท รวมถึง คอลเลกชันพิเศษ เสมือนเป็นห้องสมุดเฉพาะทาง ให้บริการในรูปแบบ One Stop Service เปิดให้บริการทุกวัน ปิดบริการในวันหยุดนักขัตฤกษ์ สำหรับพื้นที่นั่งอ่านชั้นหนึ่ง Learning Space เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา พื้นที่บริการชั้นสองจนถึงชั้นห้า ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เปิดให้บริการในเวลา เก้านาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์ เปิดให้บริการเวลา สิบนาฬิกา สำหรับในช่วงสอบจะขยายเวลาให้บริการเป็นพิเศษ ห้องสมุดพร้อมให้บริการและสนับสนุนการศึกษาการเรียนออนไลน์ Circulation Service บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศ นิสิตระดับปริญญาตรี สามารถยืมทรัพยากรสารสนเทศได้ สามสิบ รายการ ระยะเวลาในการยืมจะแตกต่างกันตามประเภทของทรัพยากร สำหรับหนังสืออ้างอิง พจนานุกรม ไม่อนุญาตให้ยืมออก ตรวจสอบวันกำหนดส่ง และส่งคืนให้ตรงตามกำหนด หากส่งคืนช้าจะมีค่าปรับ ห้า บาทต่อรายการต่อวัน ก่อนนำทรัพยากรออกจากพื้นที่แต่ละชั้น ต้องนำทรัพยากรสารสนเทศมายืมก่อน โดยมีขั้นตอนดังนี้ สืบค้นทรัพยากรสารสนเทศจาก สวู Discovery ตรวจสอบสถานที่จัดเก็บ และสถานะของทรัพยากร รายการที่พร้อมใช้งานจะขึ้น Available ค้นหาตัวเล่มที่ชั้นจัดเก็บ ทำรายการยืมที่เคาน์เตอร์บริการ โดยยื่นบัตรประจำตัวนิสิต พร้อมตัวเล่มที่ต้องการยืม สามารถตรวจสอบวันกำหนดส่งได้จาก My Library Card แอปพลิเคชัน สวู Mobile หรือจากเว็บไซต์ สวู Discovery กรณีตัวเล่มไม่พร้อมให้บริการในทันที พบว่าตัวเล่มมีให้บริการอยู่ห้องสมุดต่างสาขา ใช้บริการระบบยืมระหว่างหน่วยงาน Intercampus Loan ไอ ซี แอล รายการที่ต้องการยืมมีผู้ยืมออก Status Unavailable ปรากฏวันกำหนดส่ง สามารถทำรายการจอง Hold Request สืบค้นแล้วไม่มีตัวเล่มให้บริการที่ห้องสมุด มศว ขอทำรายการยืมระหว่างห้องสมุด Interlibrary Loan ไอ แอล แอล การส่งคืนทรัพยากรสารสนเทศ สามารถส่งคืนได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง ส่งคืนที่ตู้รับคืน Book Return ชั้นหนึ่ง อาคารห้องสมุดองครักษ์ มศว หรือตู้รับคืนที่อาคารบริหารกิจการหอพักนิสิต สอง ส่งคืนที่ห้องสมุดสาขา สาม ส่งคืนทางไปรษณีย์ โดยจะถือเอาวันประทับตาเป็นวันกำหนดส่ง กรณีที่ทำทรัพยากรห้องสมุดชำรุด เปียกน้ำ สูญหาย รีบแจ้งห้องสมุดทันที เพื่อหยุดค่าปรับ ระหว่างดำเนินการค้นหาตัวเล่ม สาม วิธีการหาตัวเล่มมาทดแทน หนึ่ง หาซื้อทรัพยากรสารสนเทศด้วยตนเอง ในรายการที่เหมือนเดิม หรือดีกว่า โดยบรรณารักษ์เป็นผู้พิจารณา สอง ห้องสมุดดำเนินการจัดซื้อทดแทน นิสิตรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตามจริง สาม ชดใช้เป็นเงินจำนวนสองเท่าของราคาทรัพยากร หรือตามราคาประเมิน และมีค่าดำเนินการ หนึ่งร้อย บาทต่อรายการ พร้อมชำระค่าปรับเกินกำหนดส่ง ในระหว่างการเรียนออนไลน์ หากมีความประสงค์จะยืมทรัพยากรสารสนเทศ สามารถใช้บริการจัดส่งหนังสือทางไปรษณีย์ได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง สามารถทำรายการได้สองรูปแบบ วิธีที่หนึ่ง ส่งรายการทรัพยากรสารสนเทศที่ต้องการ Direct Message มาถึง โอ เค Lib ในช่องทางใดช่องทางหนึ่ง ได้แก่ อีเมล ไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก ห้องสมุด วิธีที่สอง ทำรายการผ่านช่องทาง สวูลิบ Delivery บนเว็บไซต์ของห้องสมุด สำหรับในกรณีที่ต้องการใช้ทรัพยากรสารสนเทศประกอบการเรียนการสอน สามารถทำรายการเสนอซื้อหนังสือได้ทางระบบ Central Library Book Suggestion ซี แอล บี เอส ห้องสมุดจะตรวจสอบรายการและแจ้งสถานะของการจัดหาให้ทราบ ผ่านทางอีเมลภายใน สาม วันทำการ การใช้บริการต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์ และระบบการสืบค้น สวู Discovery เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดกลาง แอล ไอ บี ดอท เอส ดับเบิลยู ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์ที่ครอบคลุมเนื้อหาและการให้บริการของสำนักหอสมุดกลางประสานมิตร และห้องสมุดองครักษ์ มศว เมื่อเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ แถบเมนูด้านบนจะเป็นแถบเมนูหลักของเว็บไซต์ สามารถสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศได้ทันทีจากกล่องเครื่องมือการสืบค้น สวู Discovery และได้จัดกลุ่มของเมนูทางลัดในการใช้งานหลักๆ ไว้เพื่อความสะดวกแก่การค้นหา และเข้าใช้งาน ข้อมูลการให้บริการต่างๆ จะอยู่ในเมนู Service สามารถศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เครื่องมือสืบค้นทรัพยากรห้องสมุด สวู Discovery เมื่อ Sign in สมาชิกจะสามารถตรวจสอบข้อมูลสมาชิก และใช้บริการอัตโนมัติต่างๆ My Library Card ไม่ว่าจะเป็นการยืมต่อ Renew การจอง Request การจัดเก็บรายการการสืบค้น My Favorites และบริการแจ้งเตือนอื่นๆ ผ่านระบบ สวู Discovery เริ่มต้นการสืบค้นได้ทั้งสองช่องทาง จากกล่องเครื่องมือการสืบค้น สวู Discovery บนหน้าเว็บไซต์หลัก หรือจากเว็บไซต์การสืบค้น สวู Discovery การสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ พิมพ์คำค้นที่ต้องการ เลือกประเภทของทรัพยากร หากต้องการเฉพาะตัวเล่มที่มีให้บริการในห้องสมุด เลือก สวู Library Catalog และเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ สามารถจัดเรียงและจำกัดผลการสืบค้นได้จาก Tweak My Result จัดเรียงปีพิมพ์ใหม่ เลือกจำกัด Material Type หรือเชื่อมโยงไปยังหัวเรื่องอื่น คำและกลุ่มคำหรือวลี ที่ถือเป็นคำสำคัญของเรื่องที่ต้องการ ใช้คำหลักเว้นวรรคคำร่วม เพื่อให้ได้ผลการสืบค้น การใช้คำยาวๆ และจำเพาะมากเกินไป อาจทำให้ไม่พบผลการสืบค้นได้ ตัวอย่างการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ เริ่มต้นจากกรอกคำค้นที่ต้องการ และเลือกประเภทของทรัพยากรที่ต้องการ สวู Library Catalog เพื่อให้ได้ตัวเล่มใหม่ๆ เลือกจัดเรียงผลการสืบค้น Date Newest จำกัดผลการสืบค้นเฉพาะหนังสือที่มีให้บริการ Books คลิกเลือกรายการที่ต้องการ Get It รายละเอียดตัวเล่ม เพื่อคัดลอกเลขเรียกหนังสือ Barcode เพื่อหาตัวเล่ม หรือส่งคำขอยืม หรือใช้ Permalink ในการส่งรายการคำขอ กรณีตัวเล่มที่ต้องการมีผู้ยืมออกไป สถานะจะปรากฏเป็นวันกำหนดส่ง สามารถทำรายการจองใช้ได้ โดยคลิกที่ Hold เพื่อทำรายการจอง และตรวจสอบรายการจองได้จาก My Library Card Request นอกจากการให้บริการตัวเล่มหนังสือแล้ว ยังมีบริการดัชนีบทความวารสาร เพื่อบ่งชี้ไปยังวารสาร ปีพิมพ์ ฉบับที่ และหน้าที่ตีพิมพ์ สามารถส่งรายการเพื่อขอใช้บทความวารสารได้ โดยจะจัดส่งในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ตรวจสอบข้อมูลสมาชิก และใช้บริการอัตโนมัติ My Library Card Overview ภาพรวมของข้อมูลสมาชิก Loan รายการยืมออก ตรวจสอบกำหนดส่ง ในกรณีที่ต้องการใช้ตัวเล่มต่อ สามารถทำรายการยืมต่อได้ในทั้งสองเมนู Overview และ Loan สามารถยืมต่อได้หนึ่งครั้ง อายุสมาชิกต้องคงเหลือไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน เมื่อทำรายการแล้ว กำหนดส่งจะขยายออกไปอีก สิบสี่ วัน นับจากวันที่ทำรายการ ไม่สามารถยืมต่อได้สำหรับเอกสารพิเศษ สื่อโสตทัศนวัสดุ กรณีมีหนังสือค้างส่ง ภาระหนี้สิน และตัวเล่มนั้นมีผู้จองไว้ การตรวจสอบภาระหนี้สิน ข้อความแจ้งเตือน Fine and Free และ Block and Message เครื่องมือในการศึกษาค้นคว้าและวิจัย Research Service Online Database ฐานข้อมูลที่บอกรับ ฐานข้อมูลทดลองใช้ Open Access โดยครอบคลุมทั้ง e-book e-journal สามารถเข้าใช้บริการได้จากเว็บไซต์ของห้องสมุด แอล ไอ บี ดอท เอส ดับเบิลยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลือกแถบเมนู Database ซึ่งได้รวบรวมฐานข้อมูลจำแนกตามสาขาวิชา ซี แอล Open Authen ระบบการแสดงตัวตนด้วยรหัสบัวสี กรณีต้องการใช้ทรัพยากรอิเล็กทรอนิกส์ของห้องสมุด ใช้งานได้เสมือนอยู่ในเครือข่ายของมหาวิทยาลัย เพื่อสนับสนุนการทำรายงาน โครงการวิจัย ผู้ใช้บริการสามารถใช้โปรแกรม EndNote เพื่อจัดเก็บและทำรายการบรรณานุกรมได้อย่างสะดวกและถูกต้อง ใช้บริการตรวจสอบการคัดลอกผลงานทางวิชาการด้วยโปรแกรม Turnitin สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยตรงในทุกๆช่องทาง โอเคลิฟมีคำตอบ ห้องสมุดองครักษ์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ แหล่งสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต